วันนี้เสนอเมนูคั่วกลิ้งครับ ผัดเครื่องแกง ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ มีเครื่องแกงมีเคยหัวข่า คั่วเสร็จแล้วครับ ไก่บดลงไป ไก่บดนี้เราซื้อของ CP ครับ ของ CP มันน้ำมากต้องลวกก่อนนะครับ ถ้าว่าไม่ลวกก่อน น้ำเต็ม ผัดกันโรยวางอีแห้ง ผัดเรื่อยๆนะครับให้มันแห้ง ถ้าว่าเป็นไก่ตลาด ไม่ต้องลวกก่อนเพราะว่ามันแห้งกันเลยครับ นี่ครับปรุงรสธรรมดา ชูรสช้อนหนึ่ง ขนอ น้ำปลา จริงๆภาคใต้ก็ไม่ใช่น้ำตาลนะครับแต่ว่าตัดสักนิด รสสงขลากินออก หวานนิดไม่เค็ม ผัดไปเรื่อยๆจนมันแห้งนะครับ ครับผัดให้แห้งเลยนะครับ กินก็กินแห้งๆ ชิมแรกก่อนนะครับ ใครชอบรสชาติไหนเผ็ด เค็ม หวานใช้ได้ เอาตามรสชาติที่เรากินนะครับ เสร็จแล้วก็โรยใบกรูด โรยพริกแดงตามใจเราต้องการ กับแค่นี้เสร็จแล้ว ใครอยากทำตามก็ทำได้เลยครับ